อืม
มึงยังจะเปิดเพลงกันอีกเหรอวะ
ไอสัตว์มันเข้ามาอยู่ในห้องนี้แล้วเพื่อนเบน
เอาดิจัดดิคุย
มึงจะไม่ให้กูด่ามันได้ไงวะไอ้เหี้ย
มันอยู่ไหน
เย่
อยู่ที่ไหนกันวะ
อ่ะ เมื่อมึงนั้นเป็นเด็กกระจอกทำมาอ้าง ซี คิว ที โถไอสัตว์ลีดมึงยังไม่รู้จักโถไอเหี้ยพวกเด็กจังไรทำตัวเป็นเสี่ยวลาวเดสไลเดลงมาจากเขื่อนสิริกิติ์โอ้ทำบอกว่า ซี คิว ที แต่มึงนั้นไม่รู้จักพวกกูนั้นของจริงของจริงเขาอยู่ที่ไหนมีน้ำว่าเจอแต่มาสองหนึ่งหกเขาเหยียบไปหน้ามึงแม่งโอพีไอ้เหี้ยเด็กข้างไข่กูบอกตรงๆแม่มึงนั้นยิ่งกว่าจะเป็นกะหรี่แม่มึงนั้นเป็นเหี้ยอะไรที่มันไม่ค่อยโดนใจแม่มึงนั้นยิ่งกว่าประเทศใดแม่มึงนั้นคงทำประเทศเสรีหีไข่ไปบอกแม่มึงว่าอย่ามาทำตัวอย่างนี้แล้วอย่ามาเลิกอ่อยกูทีกูลำคาญจะเต็มทีบอกพ่อมึงอย่าทำเป็นคนไม่ค่อยจะดีพ่อมึงน่ะเป็นเกย์โถไอ้ไฟมึงรู้ดี น้ำว่ามึงยังไม่มีลูกชิ้นมึงยังไม่ขึ้นขนหมอยมึงยังไม่ขึ้นมึงยังมาบ่นกับกูกูบอกตรงๆแม่มึงนั้นทำอะไรไม่ค่อยได้โทษไอ้เด็กข้างไข่ของใครถ้ามึงมีเพลงมึงก็เปิดมาไม่ใช่แรปแบบดาวอังคารให้กูฟังกูบอกตรงๆกูไม่เข้าใจเพราะมึงนั้นไม่เคยจะฟังกูพูดแค่เนี้ยคือแบบคือแบบคำยิ่งกว่าเขมรนี่กูอ่ะเออเดี๋ยวมึงเจอตาบทุลีเวอร์ชั่นกูขึ้นมามึงจะเข้าใจนะเออเดี๋ยวมึงมึงมึงฟังเลยมึงฟังเลย
เปิดบีทดังๆนี้
ยศยศยศ
เออเดี๋ยวกูยศให้ เฮ้ยเปิดบีดังเดี๋ยวมันจะไม่เข้ากับจังหวะเอา เอา มามา เมี่ยงพระนะเขาไม่เคยจะรู้ว่าเธอนั้นเป็นอะไรแต่เธอมาแรปกับผมเธอกลับไปบอกแม่มึงได้ไงกับมึงมาแรปภาษาอะไรแต่กูไม่ค่อยจะฟังยังไงกูบอกตรงๆแม่มึงนั้นไม่ได้ต่างอะไรกับดาวอังคารปู่จันทร์เขาก็มาเลยช่วงนี้ก็อยู่กับผมเอ็มซีอาร์ตีและทุกคนมันก็ออกมาไม่เคยจะบอกแม่มึงจะเป็นอะไรทุกคนนับคำว่าคีรีฮีได้ไหมมองปรเมียงแปลมันเป็นภาษาบ้านมึงระมองปรเมียงแปลนั้นเป็นภาษาบ้านมึงมึงจำเอาไว้พอมึงนะเป็นอะไรกลับบ้านไปบอกแม่มึงเมียงพระเมียงพระแดกทุกวันไอ้ควายสมองมึงไม่ค่อยจำเพราะมึงนั้นเป็นเด็กพม่าผสมกับคำเหม็นกูบอกตรงๆแม่มึงนั้นไม่ค่อยมีอะไรกูพูดง่ายๆพวกมึงก็แค่เด็กอมไข่แอดมินเมี่ยงปลาไม่ค่อยจะมาเมี่ยงยังไม่ค่อยจะมีจะกินกระเบนจะกินอะไรกูคงแดกทะโลตีถ้าพวกมึงจะเข้ามาแล้วกูขอมีบิดที่หน้าฟังไม่ใช่มาเข้ามาแล้วมาเป็นภาษาอย่าง
มันตายไปเนี่ยไอ้สัส
โอ้แย่ โอ้อ้าวหน้ายิ้มโบบี อ้าว
ไอ้สัตว์
อ้าวถ้ามึงจะแรปอย่างนี้บอกตรงว่ามึงจะแรปให้กูฟังว่ากูนั้นไม่เข้าใจอยู่ก็มาคำแบบแบบ มึงแล้วเป็นไรของมึงไอ้เหี้ยคำพูดมึงยังวนกันมึงกลับไปเรียนภาษาไทยที่ชั้นมัธยมแล้วก็บอกคุณครูว่าไม่ต้องทำให้ผมได้จบเพราะผมนั้นตกภาษาแต่ถ้ามึงจะเกี่ยวกับกูมึงต้องมาเอี่ยวข้างกูกูบอกตรงๆแม่มึงนั่นเป็นกะหรี่ประเทศไทย มึงเข้าใจไหมสัตว์นี่กูสาดาภาษาเขมรให้มึงฟังนะเนี่ยไอ้เหี้ย นี่กูไม่มาเวอร์ชันปู่จานเต็มเพราะกูสงสารเพื่อนกูนะไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแม่งเลยสัตว์